สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 9 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสิงคโปร์ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสิงคโปร์ซึ่งตรงกับวันที่ 9 สิงหาคม 2565 ความว่า พระท่านนางฮะลิมะ ยาคอบประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสิงคโปร์ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดิ์ทั้งเพื่อความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวสิงคโปร์สืบไป สัมพันธไมตรีอันพิเศษระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐสิงคโปร์ดำเนินมาด้วยการสนับสนุนและร่วมมือช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอมาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันและรับมือกับปัญหาความท้าทายต่างๆที่เกิดขึ้น ข้าพเจ้าเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าไมตรีจิตมิตรภาพที่มีมายาวนานและความเป็นหุ้นส่วนในกิจการทุกๆด้านระหว่างประเทศทั้งสองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการค้าการลงทุนการสาธารณสุขและการท่องเที่ยวจะเจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขร่วมกันของประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกสมาคมพัฒนาวิชาชีพการบริหารการศึกษาแห่งประเทศไทยพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท วันนี้เวลา 14:52 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์จินวัฒน์ ปโคทังนายกสมาคมพัฒนาวิชาชีพการบริหารการศึกษาแห่งประเทศไทยนำผู้สนับสนุนบริหารการศึกษาดีเด่นคณะกรรมการสมาคมพัฒนาวิชาชีพการบริหารการศึกษาแห่งประเทศไทยผู้บริหารการศึกษาดีเด่นผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่นผู้มีเกียรติประวัติและผลงานทางการศึกษาดีเด่นและอาจารย์ผู้สอนทางการบริหารการศึกษาดีเด่นประจำปี 2565 เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานโล่รางวัลดีเด่นแห่งชาติทางวิชาชีพการบริหารการศึกษา ในโอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุภชัยศรีล่าที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการและที่ปรึกษาสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยด้วย
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดสกลนครเป็นวันที่2วันนี้เวลา 8:03 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังอาคารวิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดสกลนครเป็นวันที่2ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน ในการนี้ทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขพันธุ์ไทยเพศผู้อายุ2ปี จากนั้นทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับคณะสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขจำนวน8ตัวภายในรถผ่าตัดทำหมันเคลื่อนที่ซึ่งติดตั้งอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานและความปลอดภัยสูงเพื่อให้การผ่าตัดทำหมันมีประสิทธิภาพและถูกต้องตามหลักวิชาการทางสัตวแพทย์ ในการนี้ทรงวางยาสลบสุนัขโดยทรงให้ยานำสลบและยาสลบเข้าหลอดเลือดทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบพร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขอย่างใกล้ชิดเพื่อทรงประเมินความปลอดภัยของสุนัขตลอดระยะเวลาการผ่าตัด ทั้งนี้ด้วยมีพระประสงค์ให้โรคพิษสุนัขบ้าหมดไปจากประเทศไทยอย่างยั่งยืนจึงมีพระดำริให้จัดตั้งโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานซึ่งพบว่ามีผู้เสียชีวิตจากโรคพิษสุนัขบ้าจำนวนลดลงอย่างมากสอดคล้องกับจำนวนสัตว์ป่วยด้วยโรคพิษสุนัขบ้าที่ลดลง ซึ่งจังหวัดสกลนครได้ออกหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนและผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว ปีละไม่ต่ำกว่า 1,000 ตัว โดยการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในครั้งนี้ ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสกลนคร สำนักงานปศุสัตว์เขต 4 และพื้นที่ใกล้เคียง รวมทั้งมีนิสิตนักศึกษาช่วยงาน จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ร่วมให้บริการฉีดวัคซีน ถ่ายพยาธิและผ่าตัดทำหมันให้สุนัขและแมว โดยวันนี้มีสุนัขและแมวที่ได้รับการฉีดวัคซีนและถ่ายพยาธิจำนวน 131 ตัว และผ่าตัดทำหมันจำนวน 146 ตัว นอกจากนี้ยังโปรดให้หน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ให้บริการตรวจรักษาพยาบาลโรคทั่วไป รวมทั้งให้คำแนะนำในการป้องกันฟื้นฟูสุขภาพอนามัย แก่ประชาชนจำนวน 187 คน ปัญหาสุขภาพส่วนใหญ่ที่พบคือโรคระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อ รองลงมาคือโรคระบบทางเดินอาหาร และโรคระบบจักษุ มีผู้ป่วยส่งต่อไปรักษายังโรงพยาบาลต่างๆจำนวน 12 คน
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านระบบออนไลน์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ 12 สิงหาคม 2565 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผ่านระบบออนไลน์ ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 7-13 สิงหาคม 2565
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะ คุณกมลวรรณสุนทรธรรม ดิฉันปิยณีเทียมอำพร สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ